นี่มันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ยังไม่เจอเจ้าคนทำเลย หรือว่ามันจะออกจากทวีปนี้ไปแล้ว เจ้าไม่ต้องห่วงไป ข้ามีคนอยู่ทุกหนทุกแห่ง หูตาข้าขนาดนี้ อย่าว่าแต่เซียนเลย แม้แต่แมลงวันข้าก็ต้องรู้ว่ามันออกไปได้ตอนไหน ยิ่งไปกว่านั้นก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเบาะแสเลย นี่คือข่าวสารที่สหายตระกูลตาลส่งมา ไม่กี่สิบวันก่อน คู่สามีภรรยาคู่นี้พาเด็กหญิงตัวเล็กเดินทางมาจากทิศใต้โดยใช้เรือเหาะและก็มาลงที่ตะวันออก มาถึงไม่ทันไรก็มีเรื่องต่อสู้กับคนในเมืองละแวกนั้น ผู้หญิงที่มาด้วยค่อนข้างจะแข็งแกร่ง คิดว่าอาจจะเป็นยอดเซียน คนที่เก่งกาจขนาดนั้นมาที่ตะวันออกช่วงนี้ ต่อมาไม่ช้าก็เกิดเรื่องกับตระกูลโอหยาง ไม่คิดว่ามันบังเอิญไปหน่อยหรอกหรือ มาจากใต้อย่างนั้นหรือ ถ้าพวกมีอำนาจจากทางใต้มันก็แค่ตระกูลเย่และดินแดนไถซู ก็ถ้าเป็นพวกนั้นจริงๆ แสดงว่าปัญหาใหญ่แล้ว ไม่ใช่แค่เจ้านั้น แต่ไม่ว่าตระกูลต้าน ตระกูลมู่ ตระกูลหยาง ตระกูลฉี ตระกูลที่มีสัมพันธ์กับพวกเราก็มีปัญหากันหมดแล้ว ถ้าตัดตอนไม่ทัน พวกเจ้าก็คงต้องหนีออกจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ และไปยังดินแดนปีศาจกับอสูรแทน สหายพี่เปียเสวียข้ารอไม่ไหวแล้ว ข้าจะไปตามหาพวกมันทั้ง3คน แต่ก่อนหน้านั้นข้าจะต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าพวกเจ้าซ่อนวิชาลับอะไรเอาไว้บ้าง เปียวเสวียเจ้าวางแผนทำอะไรอีกแล้วอย่างนั้นหรือเซียนเหมียนไม่ทันไรเจ้าก็ฟื้นฟูร่างกายได้แล้วอย่างนั้นหรือเร็วดีนี่ ก็เพราะโชคดีมีเตี้ยจุนออกมาช่วยแล้ว ไม่งั้นคงต้องรอไปอีก7 ปีถึงจะกลับมาได้ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าถูกคนระดับราชวังเต๋าไล่บี้จนเกือบตายมานี่ เจ้าอย่ามาหัวเราะเยาะข้าเลย ถ้าเจ้าเจอไอ้คนที่สู้กับข้า เจ้าก็ต้องเละเหมือนกับข้านั่นแหละนะ ก็แค่ราชวังเต๋าข้าตวัดนิ้วเดียวก็ตายแล้ว ก็ขอลองให้เจอเองเถอะนะ ณที่เมืองหลิงเฟิง นี่ทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินเรื่องตระกูลโอหยางถูกฆ่าล้างมาแล้ว ใช่แล้วข้านี่แหละคือคนที่ลงมือทำเอง เจ้าว่ายังไงนะ เขาคือคนที่ทำลายตระกูลโอหยางอย่างนั้นหรือ นี่เขาไม่รู้เลยเหรอว่าตระกูลใหญ่กำลังตามหาตัวเขาอยู่นะ ออกมาแบบนี้จะบ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือ พวกเจ้าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงต้องเลือกทำลายตระกูลโอหยาง เอาเป็นว่าวันนี้ข้าจะเล่าถึงเหตุผลให้ฟัง นี่มันศพของชาวเมืองนี่ ภาพเหล่านี้ถูกบันทึกจากห้องลับในตระกูลโอหยาง ตระกูลโอหยางสมรู้ร่วมคิดกับเผ่าปีศาจมานานแล้ว จนได้วิชาเปลี่ยนโลหิตมา เหล่าสตรีพรหมจรรย์มากมายต้องตายเพราะเป็นเครื่องสังเวยให้กับเหล่าวิชานี้ และที่ข้าต้องมาที่เมืองหลิงเฟิงเพื่อพูดเรื่องนี้ก็เพราะตระกูลต้านก็ร่วมมือกับตระกูลโอหยางเหมือนกัน เจ้ามีหลักฐานอะไรมาพูดแบบนี้ ทุกคนก็ลองเชิญตามข้ามาที่ตระกูลต้าน แล้วข้าจะทำให้กระจ่างเอง ไปที่ตระกูลต้านอย่างนั้นหรือ บังอาจยิ่งนัก เจ้าโจรกระจอกพวกเรายังไม่ทันได้ไปตามหาเจ้า แต่เจ้ากลับกระดิกหางออกมาเอง นับว่ากล้ายิ่งนัก ต้านลู่ชวง เซียนต้นผู้ดูแลเมืองหลิงเฟิง ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือข้า อะไรกันนั่นมันต้านลู่ซวงเชียวนะ โดนบีบจนตายอย่างนั้นหรือ แสดงว่าความแข็งแกร่งของชายผู้นี้คือยอดเซียนอย่างนั้นหรือ เซียนผู้ปกป้องตระกูลต้านได้ตายแล้ว ทีนี้ทุกคนคงไปที่นั่นโดยไม่ต้องห่วงแล้วใช่หรือไม่ พวกเราจะต้องช่วยเหลือเหล่าสาวน้อยผู้น่าสังเวชที่คอยการช่วยเหลือจากสุภาพบุรุษอย่างพวกเจ้านะ พวกเราฆ่าพวกมัน พวกเจ้าทำอะไร ที่นี่บ้านตระกูลต้านนะ ไม่ใช่สถานที่ที่พวกเจ้าจะมาแหกปาก ตระกูลต้านกระทำผิดอย่างใหญ่หลวง ไม่สนแม้แต่ศีลธรรม และไปช่วยเหลือพวกปีศาจนับว่าทรยศชาวมนุษย์อย่างพวกเราฆ่าไอ้พวกทรยศแบบนี้ซะเถอะนะฆ่าพวกมัน พวกเราฆ่าพวกมันให้หมด แบบนี้แหละที่ข้าต้องการ ชาวเมืองที่นี่ถูกคนตระกูลนี้กดขี่มานาน ขอแค่สร้างความมั่นใจนิดหน่อย พวกมันก็ไม่ลังเลที่จะบุกเข้าไปแล้ว ข้าพบห้องลับแล้วเจ้าค่ะ งั้นก็ลงมือเถอะนะ เจ้าค่ะโอรสสวรรค์ พวกเจ้าตามข้ามาเลย ข้าจะพาพวกเจ้าไปเห็นธาตุแท้ของพวกมันเอง ไอ้พวกสัตว์นรก พวกมันยังเป็นคนหรือเปล่า ฆ่าพวกมันให้หมด ตระกูลต้านสมควรตาย ไม่ใช่แค่นี้หรอกนะ ไม่ว่าตระกูลต้านหรือจะเป็นตระกูลหยางและตระกูลมู่ก็ล้วนเหมือนกัน คนพวกนี้เรียกว่าเป็นคนไม่ได้อีกแล้ว ทรยศมนุษย์ด้วยกันเองแบบนี้มันใจโหดเหี้ยมเกินจริงๆ สมควรตาย ท่านชายผู้นี้พูดถูก ไอ้พวกเลวนี้มันไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ฆ่าพวกมันให้สิ้น แย่แล้วบรรพชนตระกูลต้านกลับมาแล้ว